DrPrincess ครับ ลงทุนทองไม่เสี่ยงจริงไหมอะ
ไม่จริงค่ะ <laughs> บอกได้เลย คือลงทุนอะไรก็ตามนะ ไม่มีอันไหนที่ไม่เสี่ยง แม้แต่ทองนี่แหละค่ะ เพราะอย่าลืมว่าทองเนี่ยมันขึ้น เพราะว่าความกลัวของคนเป็นหลักใช่ไหมทองเนี่ยมันไม่ได้เป็นขึ้นรัวๆรัวๆอย่างเงี้ยทุกๆทีนะคะ เพราะว่ามันมีหลาย ๆ ปีเหมือนกันที่ราคาทองเนี่ยมันอยู่นิ่งเฉยๆสงบมากเลยตอนที่แบบนักลงทุนเขาไปลงทุนอะไรอย่างอื่นกัน เพราะฉะนั้นทองเนี่ยก็มีฤดูของมันนะคะเหมือนกับหุ้นเหมือนกับพันธบัตรเหมือนกับทรัพย์สินอื่นๆนี่แหละ เพราะฉะนั้นทองเนี่ยถามว่าลงทุนทำไมลงทุนไม่ใช่แค่เพื่อแบบจับราคาในเทรนด์ที่มันขึ้นอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงด้วย เพื่อที่ว่ากระจายความเสี่ยงเวลาทุกคนกลัวเทขายทรัพย์สินอื่นๆหมดทองจะมา แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเทรนด์มันกลับขาหุ้นหรือว่าอื่นๆ กลับมา ราคาทองก็มี slow ก็มีย่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นทองเนี่ยมีไว้ 10% ของเงินลงทุนทั้งหมดของเรา เพื่อกระจายความเสี่ยงอย่างนี้ดีกว่าค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากเรียนรู้เรื่องการจัดสรรวิธีลงทุนใช้โอกาสในช่วงที่ตลาดหุ้นย่อในการคว้าของถูกคว้าโอกาสลงทุนที่เจ๋งๆ ที่หาไม่ได้ในช่วงไหนง่ายๆนะคะ มาเจอกันได้ในคอร์สออนไลน์รวยยกกำลังด้วยพลังการลงทุนฉบับมือใหม่สำหรับ 5 ท่านจะได้ราคาพิเศษ 15,000 บาทนะคะ ท่านที่ 6 ราคาก็จะขยับขึ้นค่ะ แล้วมาเจอกันค่ะ